รักจะไว้เคยใฝ่ฝัน รักกระสัน รันจวน รักที่หวัง ดังลมหวน รักกรำสวนครวนครำก่อนเคยรักสาบสาน ปันคำหวานพรอดพรำกลับชอกช้ำกลืนกล้ำจำฝืน ตัดขาดจากกัน ความโศกสัน รักนั้น มานายสุขก็คลายรักสลายคลายคลืน จะหลับจะนอนใจท้อถอนสะท้อนซึ้ง โศกสู้กลืน ทุกสู้ฝืนคมคืนหัวใจ หมดสิ้นอะไร เหมือนไฟหมดเชื้อ นิดเดียวไม่เหลือ เยื่อใย จิตสุดฝืนรักคืนสิ้นไป ไม่เหลืออะไร ให้ฉัน จะสุขอย่างไร ในเมื่อใจ ต้องไหวต้องหวัน เฝ้าผูกพัน รักอันนั้น คอยบั่นหัวใจ ตัดขาดจากกัน ความโศกสัน รักนั้น มานายสุขก็คลายรักสลายคลายคลืน จะหลับจะนอนใจท้อถอนสะท้อนสื่อ โศกสู้กลืน ทุกสู้ฝืนคมคืนหัวใจ หมดสิ้นอะไร เหมือนไฟหมดเชื้อ นิดเดียวไม่เหลือ เยื่อใย จิตสุดฝืนรักคืนสิ้นไป ไม่เหลืออะไร ให้ฉัน จะสุขอย่างไร ในเมื่อใจ ต้องไหวต้องหวัน เฝ้าผูกพัน รักกันนั้นคอยบันหัวใจ
ขอบคุณค่ะบทเพลงสิ้นรักสิ้นสุขนะคะแต่รับรองว่าวันนี้ไม่สิ้นสุขแน่นอนเพราะว่าวันนี้เรามีความรักกันนะคะในช่วงนี้มาในจังหวะแทงโก้กันบ้างดีกว่าบทเพลงผู้ครองฟ้าค่ะ
ฟ้างามเมื่อยนชนใจชื่น ทั้งวันและคืนเรารื่นรม เมฆหมอกเปลี่ยนแปลงด้วยลม ไม่ตรงฟ้าอากาศคือตัวเรา ฟ้าดินถิ่นดอนเมืองมารดา ไม่ลืมถิ่นฟ้าและสีเทา ตะวันและเดือนหมู่ดาว กลางหาวเหมือนเพื่อนเราทุกวันคืน ฝากชีวากับฟ้าไกล สายจิตสายใจฝากไว้คู่ชื่น เพื่อศักดิ์ศรีเท่ากลมกลืนเพื่อดาวฟ้ายังยืนชื่นด้วยรักไม่คลาย เพราะเรารูปฟ้าเรืออากาศ น้ำใจสะอาดสมชาติชาย จะอยู่แห่งใดรัก วายไม่คลายเพราะสายใจนี้ใจเดียว ฟ้าเงือเมื่อยนชนใจชื่น ทั้งวันและคืนเรารื่นรม เมฆมาเปลี่ยนแปลงด้วยลม ไม่ตรงฟ้าอากาศคือตัวเรา ฟ้าดินถิ่นโดนเมืองมารดา ไม่ลืมถิ่นฟ้าและสีเทา ตะวันและเดือนหมู่ดาวกลางหาวเหมือนเพื่อนเราทุกวันคืน ฝากชีวากับฟ้าไกล สายจิตสายใจฝากไว้คู่ชื่อ เพื่อศักดิ์ศรีเท่ากลมกลืนเพื่อดาวฟ้ายังยืนชื่นด้วยรักไม่คลาย เพราะเราโลกฟ้าเรืออากาศ น้ำใจสะสมชาติชาย จะอยู่แห่งใดรักไม่ไหว ไม่คลายเพราะสายใจนี้ใจเดียว ขอบคุณค่ะบทเพลงผู้ครองฟ้าผ่านกันไปนะคะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้ทุกท่านเลยในจังหวะแทงโก้เดี๋ยวช่วงนี้จัดกันต่อเนื่องเลยนะคะกับบทเพลงถึงพี่ค่ะ หาดงามยามเห็น เหมือนเช่นครั้งมา คู่ชื่นชีวา แล้วเรื่องราแจ่มใส ผิดเพียงวันนี้หนอพี่แสนไกล แม้นมีพี่ใกล้ คงได้พลอยชม หมู่เรือใบน้อย ทยอยเข้าฝั่ง ดังนกคืนรัง เห็นแล้วช่างคืนคม พี่เคยเชยชิด สมจิตพิรม เหมือนวิมานลม ไม่สมดวงใจ โครมคลื่นคลื่นอวนทวนฟังดังเพลงที่พี่กล่อม อารมณ์จึงน้อมถึงพี่ผู้มีแต่ฟังใจ ลมโชยโปรยพลมเหมือนดังพี่ชมสุขสมเพียงละเมอ ไป มองดูทางไหนชื่นใจ ดังเพลงพี่ชิดเชย นุ่นทิวมะพร้าว ไว้เราคลื่นเคลง ใต้ลมบรรเลง เหมือนดังเร่งพี่เอ๋ยโปรดมาเถิดนะ เพราะว่าเหมือนเคย เหมือนคำที่เอ่ย เฉลยลอยมา คลื่นสักคลื่นคลื่นซาที่ผาแดงภูผาแห่งนิยายสวัสดอาถรรพ์หาดสวยงามน้ำผาแดงลมพัดแรงรื่นทั้งวันทั้งคืนที่นั่นเหมือนเวียงวัง ชายทะเลริมเขื่อนหาดผาแดงใจฉันสั่นเราแรงโรดด้วยความหวังเที่ยวทัดงามยามพาชมเพลินพี่ลมพ สีชังเสียงคลื่นสัดฝั่งดังเสียงพิน โอหาดสวรรค์ชื่นตาใครได้มาซึ้งใจอยู่อาจิน ดังเพียงมา ลมเพียวมาดังและชีวิตความเศร้าก็สิ้นสูญไปพลัน หาดผาแดงนี้คือสถานพักใจ งามวิไลเหมือนดังถิ่นแดนสวรรค์ เพียงครั้งแรกที่ฉันมายังฝันหาทุกคืนวันเพราะว่าที่นั่นเหมือนวิมาน บอกว่าท่านไหนนะคะอยากจะนำวงดนตรีวงนี้นะคะไปเล่นงานแต่งงานวันเกิดงานบวชลูกบวชหลานติดต่อได้ที่ท่านบรรณวิทย์นะคะ คลื่นซัดคลื่นคลื่นซาที่ผาแดงภูผาแห่งนิยายสวัสดอาถรรพ์หาดสวยงามน้ำผาแดงลมพัดแรงรื่นทั้งวันทั้งคืนที่นั่นเหมือนเวียงวังชายทะเลริมเขื่อนหาดผาแดงใจฉันสั่นเราแรงโรดด้วยความหวัง เที่ยวทัดงามยามพาชมเพลินพิรมภาพสีชังเสียงคลื่นสัดฟังดังเสียงพิน โอหาดสวรรค์ชื่นตาใครได้มาซึ้งใจอยู่อาจิน เย็นสายลมพรมพลิ้วมาดังพัดมาลมไหลชีวิตความเศร้าก็สิ้นสูญไปพลัน หาดผาแดงนี้คือสถานพักใจ งามวิไลเหมือนดังถิ่นแดนสวรรค์ เพียงครั้งแรกที่ฉันมายังฝันหาทุกคืนวันเพราะว่าที่นั่นเหมือนวิมาน ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเสียง ก่อนยังสาวเลยเลยชายเคยปองชายเคยมองมามากมาย สิ่งสุดท้ายฉันต้องทำชายครวนใจเร่รวนชายต่างเจ็บช้ำ